หม่องนี้นี่ เคยมาจุดหลายเทื่อเลยครับพี่น้อง <laughs> คันนาคันนี้นี่ จื่อได้เลยครับ ทั้งแล้งทั้งฝนครับพี่น้อง ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายห้องบ่าวดมลูกดกครับ มื้อนี้มาเยี่ยมมายามช่างทิวครับ มีได้มาเยี่ยมมายามเดียวตะเหิงครับพี่น้อง โอ้ การหลายยะหลายยะเวียกยะงานครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นกำลังตะไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่ตัวนี้ก็ที่จะเอาไปเฮ็ดบั้งไฟตะไลน้อยครับ กำลังอัด อัดโดยใช้กาหนีบไม้ครับพี่น้องครับ กาหนีบไม้หนีบเหล็กเฮานี่ละ โอ้ สวัสดีครับช่างทิวครับ ครับ สวัสดีครับ โอ้ เฮ็ดได้หลายบั้งแล้วตัวนี้ โอ้ นี่กงซื่อๆ
กงมัน
กงเปล่าครับพี่น้อง
เต็มจักบั้ง เต็มตัว สามบั้ง
นี่ อันนี้คือวัตถุดิบครับพี่น้องนี่ นี่คือกำมะถันครับพี่น้องครับ แห้งได้ครับ เป็นลมแฮงครับพี่น้อง มาเยี่ยมมายามช่างทิวครับพี่น้อง สาฤๅษีน้อยเฮาบ้านมื้อนี้ ตีกงไฟตะไลไม้ไผ่ครับพี่น้องครับ ตัดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นการตีกงครับ เป็นการเฮากงก็สีฟ้าสดใสครับพี่น้องครับ <laughs> สีฟ้าสดใส นี่ ขั้นตอนการเฮากงครับพี่น้องครับ ใส่ตะปูน้อยครับพี่น้อง ตะปูน้อยเท่านี้นี่ น้อยคักเท่านี้ครับนี่ เข็มครับ เออ ตะปูเข็มเลย ตีกง กงเพิ่นก็เอ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ เพื่อความรวดเร็ว นี่ ตีกงครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ติดลมหรือนะเลย
ติดแล้ว
โอ้ ติดบ่ แล้วพาพี่น้องเฮามาเบิ่งเพิ่นติดลมเพื่อเบิ่งพร้อมครับวันนี้ มื้อนี้เป็นโอกาสที่ดีครับ ที่ได้มาถึงจังหวะพอดีครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อหลังอาจจะมาถ่ายอย่างละเอียด แล้วก็อาจจะใช้ล่ามภาษาแปลให้พี่น้องต่างชาติเฮาได้ฟังนำครับพี่น้อง เพื่อจะเป็นการต่อยอดส่งเสริมการท่องเที่ยวครับพี่น้อง พี่น้องฝรั่งเพิ่นคอมเมนต์มาว่าเพิ่นฟังมีรู้เรื่องสนี่นะครับ บ่าวดมก็เว้าภาษาผู้ไทยเป็นภาษาถิ่นครับพี่น้องครับ ต้องขออนุญาตพี่น้องที่ฟังไม่ออกนะครับ บ่าวดมก็จะเสริมเป็นภาษากลางด้วยนะครับ พี่น้อง ขออนุญาตนะครับ นี่คือบั้งไฟตะไลครับพี่น้อง บั้งไฟตะไลไม้ไผ่เล็กครับพี่น้องครับ โดยช่างทิว ณ นาหนองขี้พวนครับ สุมกิ่งทอง แอนหมากอร่อยหอมนะครับ พี่น้องครับ ช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกปี ก็จะมีเทศกาลบุญบั้งไฟตะไลล้านวัฒนธรรมผู้ไทยนะครับ พี่น้องครับ จัดขึ้นในช่วงวันที่ 20 21 ของเดือนนะครับ ของทุกปี พี่น้องอยากมาเที่ยวชมก็จัดเวลาไว้เลยนะครับ อีกไม่นาน ปีใหม่ผ่านไปก็แป๊บเดียวครับพี่น้อง
สว่าง เห็นอยู่บ่เนาะ หูหลวงเนี่ย ส่ำนี้ก่อน แป๊บนึง นี่แหละครับ มีได้ดอกสว่าน
<laughs> ที่ท่านได้เตรียมไว้ เพราะว่าเพิ่นมีท่านจะเอาฮู <laughs> แต่ว่ามื้อนี้บ่าวโดมมาเยี่ยมมายามเพิ่นเลยเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้อง
พอดีลอง
<laughs> พอดีเพิ่นก็จะลองเบิ่งซะก่อนเนาะครับ เพราะว่าถ้าไปฮอดมื้องานอีหลี ถ้าเฮามีลองนี่ มันอาจจะผิดคิดได้ครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ต้องลองทุกเทื่อที่เฮ็ดครับ อันนี้คือเป็นสูตรสำเร็จของเพิ่นครับ
ดินประสิวชุดนี้นี่น่าจะแห้งไปแล้ว
แต่ว่าตัวนี้เฮ็ดมาจากดินประสิวที่เป็นใสๆ นะครับ ดินประสิวเป็นลังครับพี่น้องครับ
จะได้
ครับ ใส่ยางน้อยฮัดครับพี่น้องครับ ใส่ยางน้อยฮัดล้ม ล้มเพิ่นเอ็ดมาไว้แล้วครับ ล้มเอ็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ล้มผุไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ ผุไว้เรียบร้อยแล้วครับ ล้มก็ได้ ถ้าเขามามัดเสื้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนการมัดครับพี่น้อง ขั้นตอนการมัดร่มติดร่มครับพี่น้อง เป็นบั้งไฟตะไลไม้ไผ่ครับ ของช่างทิว ทีมงานหมากอร่อยหอม สุมกิ่งทองครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องคิดจะได้ไปจุดในงานพิธีต่างๆ ครับ เฉลิมสมโภช เป็นงานแนวเลอก็ได้ครับพี่น้อง ว่าแต่พี่น้องคิดจะได้ครับ มาสั่งจองนำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ เกาะใส่หัวตะปู
ไฟไหม้ไปฮอดตะปู
เสียแต่ยางบ่ดี
ตะปูก็เกิดความฮ้อน ความฮ้อนก็มาละลาย
ตะปูนี่เอา
ยางครับ
เอาไว้ขัดยาง
โอ้
มันไฟมันจะออกมาเสิร์ฟ เสิร์ฟยาง
ยางกับฟืน
แม่น
ล้มกับป้อย แล้วแต่เนี่ยป้อยตอนหืน
นี่ละบัด
แนวฮัดไม่ดีนี่มันละป้อยตอนหืน
ยืดแฮงต้องหาดก่อน แล้วเขาเก็บเฟืองไว้แล้วดอก
<laughs> ย่านต้องไปตกใส่กอง
ย่านต้องเจ้า
<laughs> ย่านต้องไปตกใส่กองมันแล้ว
น่าจะผ่านอยู่ดอก
ขั้นตอนการเสื้อไส้ครับพี่น้องครับ
เรียบร้อย
แล้วกะเพิ่นละมีทันจุดครับ เพิ่นละสาธิตว่าโยนแบบลือ วิธีการโยนบั้งไฟนะครับ
ต้องจับทางตะปูนะ
ครับ วิธีจุดต้องจับทางตะปู ด้านที่มีตะปูครับพี่น้องครับ แล้วก็
ต้องไปตอนจุดเลยครับ
ชึบ ไปเบิ่งนำเดียวครับพี่น้อง เพิ่นจะจุดโชว์แล้วมื้อนี้ เอ้า ได้โอกาสดีครับพี่น้อง เบิ่งนำเดียวครับ หม่องนี้นี่ เคยมาจุดหลายเทื่อนะครับพี่น้อง <laughs> คันนาคันนี้นี่ จื่อได้นะครับ ทั้งแล้งทั้งฝนครับพี่น้อง ทั้งแล้งทั้งฝนเลยครับ ลมแฮงครับพี่น้อง จุดแล้วครับพี่น้องครับ จุดแล้ว ลุ้นเร็วๆ ครับ ว่าลมละกลางมาครับพี่น้องครับ อ้าว ขึ้นสวยงามครับ จันขนาดเลย พุ้นนะ ลงแล้ว ลงแล้ว ลมกลางสมบูรณ์ครับพี่น้อง ลมกลางสมบูรณ์ครับพี่น้อง โอ้ ลมพัดแฮง ลมแฮงครับพี่น้อง ลมแฮง ลงแล้วครับ เหลืองลงแล้วครับ พุ้นนะ ลงแล้วครับ ลงแล้ว เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ พุ้นนะ โอ้โห ลงเร็วขนาดครับพี่น้องครับ ลงปลายไม้พอดีแล้วนะ ปลายไม้ ปลายไม้หำ ปลายไม้ เออ ค้างปลายไม้ แจ๋ว งาม ค้างปลายไม้ครับพี่น้องครับ ปลอดภัย ไร้กังวลครับ <laughs> โอ้ย ครับ สำหรับคลิปนี้กับผมบ่าวดมลูกดก และกะช่างทิวครับ ได้อำลาพาจากไปก่อน สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีสุขทุกท่าน สวัสดีครับ